สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้องจ๋าพบพอกันคือเก่ายามมื้อเช้านะคะทักทายพี่น้องทั่วโลกนะคะทักทายไปยังเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาวสำบายดีเนี่ยค่ะทักทายไปยังพม่ากัมพูชาเวียดนามนะคะที่เป็น FC ของยายบลสุขสุขคนนะคะก็ คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ ช่วงเช้าๆ6 โมง นั่งดื่มกาแฟ coffee โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังล่ะชีวิตประจำวันแต่ละมื้อตื่นขึ้นมาปัดกวาดบ้านแล้วก็ฟ้าวมา กินกาแฟนะคะเฮ็ดคลิปทักทายกับพี่กับน้องได้มื้อละคลิปเองพี่น้องยามเว้นจักว่ายุ่งยากอีหยังแน่ นะคะจักว่ายุ่งยากอีหยังแน่มื้อวานนี่ยายบลบ่มีแฮงพี่น้องบ่มีแฮงเป็นแบบใดเป็นปวดหัวบ่ส่วงบ่เซากินยาแล้วแบบสะลึมสะลือ คือเฮากินยาแก้แพ้นำมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบสะลึมสะลือง่วงผู้ใดโทรมาก็คือคุยกันแบบเหมือนกับ ไม่รู้เรื่อง <laughs> พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อน มุมเก่าที่เดิมนะคะบ่ได้เปลี่ยน location เลยพี่น้องเอ้ย อาจจะสิไปบ่อนใดจักสิไปไส <laughs> อะไรยายบลก็เลย มื้อใดบ่ได้เฮ็ดคลิป ทักทายก็เหมือนกับว่าเฮาบ่ได้คุยกันขาดหยังจักอย่างหนึ่งก็คิดฮอดคิดถึงอะนะพี่น้องก็เลยมานั่งเว้านั่งจาก่อนสิไปเฮ็ดหยังนะคะก่อนจะไปทำภารกิจอะไร ก็ขอให้ได้เฮ็ดคลิปจะได้หายห่วงเนาะ ทักทายกับ FC สุผู้สุคนซะก่อนจังซี้นะ มื้อนี้มีเรื่องหยังมาเว้าสู่ฟังมาติกินกาแฟไปนำเม้าท์มอยคุยกันไปพร้อมพี่น้อง ยายบลติดกาแฟแต่ว่ากินหลายกว่านี้บ่ได้นะคือวันละ1ซอง1แก้วแค่นั้นเองนะครับกาแฟ อันอิหยังก็ซุปเปอร์ มันกาแฟว่าหลายดอกพี่น้องส่วนมากก็จะเป็น แบบครีมเทียมเยอะกว่าจังซี้นะ ออกมันๆ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดเพลงเพิ่นสิเอิ้นลูกบ้านประชุมแล้วก็ เสียงเครื่องแล่นไปแล่นมาก็คือเขาประกาศอันโฆษณาอันเชิญชวนไปเลือกตั้งสจ.สวอีหยังของเขาบุ ยายบลสิมาอัปเดตอีหยังเว้าเรื่องหยังเรื่องเก่าพี่น้อง นะคะเอาเข้าสู่ประเด็นเลยก็แล้วกันนะคะเข้าเรื่องเลยเนาะเพราะว่า ยายอุบลสังเกตแล้วนะคะมัน เฮามาเว้าเรื่องนี้มีคนสนใจนะคะมีเพื่อนๆเข้ามาให้ความสนใจให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแชร์ประสบการณ์มาหลายพี่น้อง จริงๆแล้วยายอุบลเฮ็ดคลิปทั่วๆไปนะคะยอดวิวบ่ค่อยมี ยอดวิวบ่ค่อยมีช่วงหลังๆมานี่เนาะแต่พอยายอุบลมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตของ สายฝอ สายฝอนี่จะมีคนสนใจหลายบ่ว่าจะเป็นคนที่ ได้สามีแล้วนะคะ สามีที่เป็นชาวต่างชาติแล้วหรือว่าจะเป็นคนที่ยังบ่ทันได้เป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายหรือว่าสาวแก่นะคะก็ยังซ่อมๆมองๆอยากจะมาเดินสายฝอแต่ว่ายังเข้ามาบ่เป็นนะคะยังบ่รู้ว่าสิเดินแบบช่องทางใดแต่ยายบลมาเว้าเรื่องสายฝอนี่ก็จะมีคนให้ความสนใจ พอสมควรนะคะพี่น้องจังคลิปก่อนๆที่ยายบลมาลงเนาะว่าเขาเว็บอัปเดตแชทอันเขาเว็บหาคู่ อันแชทกับสายฝอนั่น มีคอมเมนต์ 200-300 คอมเมนต์พี่น้องก็ดีใจนะคะที่ FC ให้ความสนใจแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันเนาะให้เพื่อนๆได้รู้ให้เพื่อนๆได้ มีประสบการณ์หรือว่าเขามาเรียนรู้อิหยังประมาณนี้เนาะบัดนี้จังยายอุบลสิมาเว้านี่ก็คือเรื่องราวมันก็บ่ได้ไปคืบหน้าอิหยังสักเท่าใดดอกพี่น้องก็คือเฮาการคุยกันกับฝอก็ธรรมดาเนาะก็คือเชื่อมความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าเพื่อนๆเฮาก็อยากรู้ว่ามื้อนี้ได้คุยกันบ่ เป็นตาบ่เป็นตาได้สืบ อิหยังเขาเอิ้นว่าอะไรนะ เชื่อมสัมพันธ์ทำไมตรีกันไปเรื่อยๆบ่หรือว่าหยุดแค่นั้นหรือว่าบ่โทรมาเลยหรือว่าบ่แชทมาเลยอิหยังจั่งซี้เนาะหลายคนก็รอลุ้น มี FC ผู้หนึ่งเพิ่นว่ายายข่อยลุ้นเจ้ายิ่งกว่าเจ้าเป็นตัวของข่อยเองว่าซั่นว่าข่อยลุ้นนำเจ้าว่าซั่นแต่ละมื้อมาก่อนสิไปไสข่อยต้องเบิ่งเจ้าก่อนว่าซั่นข่อยต้องเปิดทีวีโอ้ยเปิดอันวิดีโอเบิ่งเจ้าก่อนจั่งซี้นะเปิด YouTube เบิ่งเจ้าก่อนเนี่ยข่อยลุ้นเด้ยายว่าซั่นข่อยลุ้นข่อยแบบตื่นเต้นนำเจ้านะเพิ่นว่า ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้กำลังใจกับยายบลเนาะ มันก็หลายเรื่องหลายราวอยู่ดอกพี่น้องแต่ละมื้อที่เราแชตคุยกันกับฝอก็ได้เนาะบางครั้งเราก็อาจจะมีการ ความคิดสวนทางกันแหน่ความคิดบ่ตรงกันแหน่เขาอยากได้แบบนี้เราอยากเฮ็ดแบบนั้นเขาอยากให้เราเฮ็ดแบบนั้นแต่เราบ่ชอบเฮ็ดแบบนั้นจั่งซี้นะอันนี้ก็คือเราสิได้รู้ว่าเขาชอบแบบไปแนวนั้นเราบ่ชอบไปแนวนี้แต่อันไหนที่เราพอจะ อะลุ่มอล่วยปรับตัวเข้าหาเขาได้เราก็จะปรับแล้วก็เราก็บอกเขาว่า เราบ่ชอบในสิ่งที่เขาคิดว่าจะจั่งซี้นะอันนั้นอันนี้เราบ่ชอบคุณเปลี่ยนแปลงได้บ่คุณทำเพื่อฉันได้บ่ว่าฉันบ่ชอบเราก็คือคุยกันในตรงนั้นนะคะพี่น้องถ้าเขารักเราเขาก็จะค่อยปรับตัวปรับ ความคิดของเขาหันเข้ามาจูนใส่กันพี่น้องมันก็จะประมาณนั้นแต่ก็บ่แม่นว่า นะคะจั่งยายอุบลนี่ความคิดบ่แม่นคิดว่าจะให้แต่เขาปรับมาหาเราอย่างเดียวเดะพี่น้องเราก็ต้องปรับหาเขาคือกันนะคะบัดนี้จั่งกับพ่อใหญ่นี่ก็ พ่อใหญ่ที่เยอรมันที่คุยกันใหม่นี่ก็คือ ถามว่าเลาแชตสม่ำเสมอบ่เลาก็สม่ำเสมอพี่น้องเลาเฮ็ดงานพ่อใหญ่นี่บ้างานอีหลีนะคะตามที่เลาถ่ายรูปมาให้เบิ่งถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งเนาะ เมื่อวานเลาไปตัดต้นไม้ไปปั๊มต้นไม้ อันที่มันอยู่ฮั้วน่ะพี่น้องต้นไม้ใหญ่ๆน่ะใช้บันไดสูงขึ้นไปแล้วก็ไปตัด ใช้เลื่อยเครื่องตัดลงมาแล้วก็ ขนกิ่งไม้ไปทิ้งอันน่ะใส่รถพ่วงใส่รถแบบบ้านเราก็จะเอิ้นคล้ายๆว่าเป็นรถอีแตนรถอีแตนรถอีตุกอิหยังประมาณนี้น่ะพี่น้องใส่อันรถใหญ่ลากนะเป็นรถพ่วงนะ เก็บใส่เก็บใส่คือเฮ็ดงานเลาอะเลาเฮ็ดงานเลาเฮ็ดคักเลาเฮ็ดคักพ่อใหญ่นี่ บัดนี้ก็เลยว่า เป็นหยังอยู่คือเฮ็ดงานคักขนาดนี้เลาว่ามันเป็นความสุขของฉันฉันบ่อยากอยู่ซื่อๆแล้วก็มันได้เงิน ที่เราเฮ็ดไปมันได้เงินอิหยังประมาณนี้เลาก็บอกไปเนาะบัดนี้หลายคนก็สิอยากรู้ว่าเรื่องที่เลาว่าเลาสิซื้อโทรศัพท์ให้ยายใหม่เป็นจั่งใดนะคะอันนี้สิมาอัปเดตสู่ฟังนะคะอันนี้เป็นประเด็นหลักๆเลยนะคะที่คนอยากรู้เนาะเพราะว่ามื้อวานนี้บนมาเว้าสู่ฟังว่าคุยกันเรื่องโทรศัพท์มันบ่ดีกับเรารับวิดีโอคอลรับสายเราบ่ได้บางเทื่อมันกระโดดมันแบบมัน error มันบ่ทำงาน แล้วเราก็เลยถามว่า you อยากได้ใหม่บ่ฉันสิซื้อให้นี่ล่ะก็คือเอามาคุยสู่กันฟังเนาะเมื่อวานเม้ามอย บางครั้งมันก็อาจจะเป็นเรื่องแบบโอเวอร์เขาแค่เขาเว้าซื่อๆคือจั่งเอามาเว้าสู่ฟังจั่งซี้เนาะ มันก็บ่เป็นหยังอันนี้คือเราเว้าสู่กันฟังพี่น้องเราก็บ่ได้อิหยังมากมายเพราะเราเคยอยู่กับฝรั่งบ่แม่นว่า เห่อกระต่ายตื่นตูมนะคะอันไม่ใช่อันนี้ยายบลก็อยู่นำฝรั่งมาพอแรงแล้วล่ะนะคะก็เดินสายนี่ก็พอจะรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดแต่เราก็อยากเว้าซื่อๆนี่ล่ะนะคะเว้าสู่กันฟังเนาะขำๆบัดนี้ มื้อวานนี้นะคะยายบลก็เลยมาเว้ากับเลา เว้ากับเลาเลาก็ถามนั่นล่ะว่า อัน มื้อนี้ you เป็นจั่งใด You สิส่งที่อยู่อิหยังให้ฉันบ่อิหยังซี้นะบัดนี้ยายบลก็ถามว่า you สิให้ฉันอีหลีบ่อิหยังซี้นะบัดนี้เลาว่า ยายบลสิเว้าตรงๆเลยนะมันสิมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่ นะคะยายบลก็เลยยังบ่ทันตัดสินใจว่าจะเอาดีหรือบ่เพราะว่ายายบลบอกเลาว่า สิ่งที่ you ชอบ เสนอให้ฉัน เฮ็ดให้ ฉันบ่ชอบ นะคะ ถามว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงติบ่มันบ่เป็นเรื่องร้ายแรงมันเป็นเรื่องปกติของฝรั่งทั่วๆไปนะคะที่ยายบลอยู่กับพ่อใหญ่บิวเลาก็มักเฮ็ดมักเว้ามักถาม มักบอกนี่แบบนี้คือกันแต่ยายบลก็ คือบางครั้ง เรายังบ่ได้เห็นตัวตนจริงๆนะคะลึกๆเราก็บ่อยากจะเปิดเผยอิหยังมากมาย นะคะเราก็เลยบ่อยากเปิดเผยอิหยังมากมายก็เลยยังเบิ่งกันอยู่นะคะยายบลยังบ่ทันได้ตกลงตรงนี้นะคะ ถามว่าอยากได้ของเขาอยู่บ่มันก็บ่อยากได้ดอกพี่น้องแต่ถ้าได้มันก็ดีนั่นล่ะ แต่ว่าถ้ามันมีข้อเสนอข้อแลกเปลี่ยนที่เราบ่สำบายใจเราบ่มั่นใจเราก็บ่อยากได้พี่น้องเนาะผู้ใดว่าคือยายอุบลบ่นะคะบัดนี้ บางคนก็บอกว่าเอาโลดยายถ้าเขาเสนอให้เอาเลย มันก็เป็นสองแง่สองง่ามพี่น้อง ถ้าเราจะคิดไปมันก็สองแง่สองง่าม บางครั้ง เราอยากได้ของเขา โดยที่เราเพิ่งจะคบกันยังบ่ทันได้ถึงเดือนนี่ ก็เหมือนกับว่าเราก็คิดไปในแง่หนึ่งเนาะ ในแง่ลบก็เหมือนกับว่าย้านเขาคิดว่า คนนี้ ผู้หญิงคนนี้มาคบกับเราเพื่อหวังอยากจะได้ของของเรานี่หว่า พอเสนอรีบรับทันที อันนี้คือความคิดอีกแง่หนึ่งเนาะ ถ้าอีกแง่หนึ่งก็คือเขาอาจจะหวังดีกับเรา ถ้าเครื่องสื่อสารของเรา มันเสียไป มันห่างไป มันก็บ่สามารถสิเชื่อมต่อกันได้อีกนะคะ ความสัมพันธ์ก็อาจจะหยุดลง คือจั่งเลาว่า เขาก็เลยแบบว่าเหมือนกับว่า เรื่องแค่นี้ ถ้าเขาฮักเราจริงเขาอาจจะให้เราแบบว่าเอามาไว้ถ้า สื่อสารกับเขาต่อไป อันนี้คือเราคิดไปในแง่ดี แต่เราคิดไปในแง่บวก เอ๊ย ในแง่ลบก็คือประมาณว่า ย้านเขา คิด เห็นว่าเราเนี่ย อยากได้ของเขา เห็นแก่เงิน เห็นแก่หยังจั่งซี้เนาะ แต่ว่าคนเรามันก็คิดได้หลายแง่หลายมุม เราบ่ได้โลกสวยเดะพี่น้อง ปกติแล้ว ผู้หญิงคนไทยเรานี่ก็มีที่ว่าพอคุยกับฝรั่งแชตกับฝรั่งได้เว้าเรื่องเงินขอเงินขอหยังเขานี่มีนะคะ แต่บางคนก็สิมีความคิดคือยายอุบลนะคะ เงินทองไม่สำคัญ ขอให้สำคัญกับความจริงใจ เราอดเปรี้ยวไว้กินหวาน คบกันไปนานๆนะคะ เราคบกันไปนานๆ ถ้าเขาเห็นธาตุแท้ของเราแล้วเขาอาจจะฮักเราแล้วก็ให้เราหลายกว่านั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าบางคน พอเขาให้ก็เอาเลยอิหยังประมาณนี้ แต่จั่งยายบลนี่ก็คือบ่เป็นหยังนะคะ ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะคะยายบลบ่ได้ซีเรียสตรงนั้น คือตั้งแต่อยู่กับพ่อใหญ่บิวก็รู้ๆกันอยู่นะคะ ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ว่ายายบลน่ะบ่ได้เรื่องเงินเรื่องทองอิหยังนี่ยายบลอยู่นำเลายายบลก็เฮ็ดงานนะคะเฮ็ดงานแบบ บ่อายคนเลยเดะพี่น้องทำความสะอาดนะคะ เก็บกวาดขยะเฮ็ดทุกอย่างที่จะได้เงินมา โดยที่เราบ่ต้องไป รองอมืองอเท้าขอเขา เขาให้ก็ส่วนหนึ่งอีกเราหาได้อีกก็ส่วนหนึ่งอีกจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วมันก็เป็นความภูมิใจของเรานำนะคะ ถามว่า บ่อายติเป็นเมียฝรั่งแล้วไปเฮ็ดงานขนาดนั้น เก็บขวดขาย เก็บขยะขายยายบุญยังเห็นเลยนะคะพี่น้อง เวลาไปทำความสะอาดให้กับบ้านฝรั่งเนาะเขาจะแยกขยะให้เราเดะ ยายบุญก็เก็บมานะคะ เก็บมารวบรวมกองไว้ ขวดเบียร์ลังเบียร์ที่พ่อใหญ่กินยายบุญก็เก็บไว้นะคะ ขายแต่ละเทื่อก็ได้เทื่อละ400-500มันก็เป็นเงินนะคะ พี่น้องก็สะสมไว้แต่ซื้อนู่นนี่นั่นได้จั่งซี้นะเก็บเล็กผสมน้อยยายบุญบ่อาย นะคะ แล้วบัดนี้ หลายคนก็ถามมาว่ามันเป็นจั่งใดล่ะยายเป็นตาบ่ ยายอุบลก็บ่รู้คือกันนะคะบ่สามารถจะไปล่วงรู้ลึกๆได้ในความคิดในใจของเขานะคะ หลายๆคนก็คงจะคิดคือยายบลล่ะว่ามันมีการเสี่ยงนะคะฝรั่งมีทั้งคนดีทั้งคนบ่ดี มันก็คือคนไทยนะคะบ่แม่นแต่ฝรั่งนะคะ คนไทยก็คือกันมีทั้งคนดีทั้งคนบ่ดี แล้ว เฮาก็บ่สามารถจะไปตัดสินว่าเพิ่นดี นะคะบ่สามารถจะตัดสินได้ว่าเพิ่นดีเฮาต้องดูกันไปซะก่อนพี่น้อง แต่ FC ของยายบลนะเชียร์นะคะเชียร์คือให้กำลังใจ ขอให้เขาเป็นคนดี ขอให้เขาจริงใจกับยายขอให้ยายได้เจอคนที่ดี พอยายอะดูแลพ่อใหญ่บิวยายทำดีมา ขอให้ได้สิ่งตอบแทนที่ดีๆกลับมานะคะอันนี้คือทุกคนก็อวยพรให้ ยายบลก็ดีใจอยู่นะคะสำหรับคำหวังดีแล้วก็ กำลังใจจากเพื่อนๆที่ให้มาเนาะ แต่เฮาก็ต้องรอลุ้นไปข้างหน้าพี่น้อง ถ้าคนนี้บ่ดีเฮาก็เลิกนะคะเฮาก็เลิกแชทเลิกคบเฮาก็ ลองเปิดใจผู้ใหม่เบิ่งจั่งซี้เนาะ แต่ช่วงนี้ก็บ่แม่นว่าเฮาคุยอยู่ผู้เดียวเฮาก็มีคน แชทมาเฮาก็คุยไปนำแหน่แต่ว่าถามว่ามัน จริงจังบ่เฮาก็บ่สามารถสิรู้ได้ล่ะพี่น้องก็ต้องใช้เวลานะคะ คือสุภาษิตเพิ่นว่าเนาะ หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน มันก็สิคือกันประมาณนั้นล่ะพี่น้อง คบกันมื้อเดียวเราบ่สามารถสิไปรู้ได้ดอกว่าเขาคิดจั่งใดเขาดีบ่ดี ยิ่งเป็นคนละประเทศ ยิ่งอยู่ไกลกันเราบ่เห็น หน้าค่าตากันเลย คุยแต่กันในโทรศัพท์เบิ่งกันแต่ในโทรศัพท์ในมือถือ มันก็บ่สามารถจะไปรู้ได้ว่าการ ใช้ชีวิตของเขาเป็นจั่งใดนิสัยใจคอของเขาแต่ละมื้อเป็นจั่งใดถ้าเราอยู่นำกันมันสิรู้นะว่า คนนี้เป็นจั่งซี้นิสัยออกมาแต่ละมื้อเขามักแบบนี้เขาเป็นจั่งซี้นะคะ มันสัมผัสได้แต่นี่เราคุยกันแบบนี้มันตัดสินบ่ได้ จั่งมี FC คนหนึ่ง ถามยายบลมาว่า เพิ่นอาจจะบ่แม่นเป็น FC ของยายบล จริง ๆ ดอกนะคะเพิ่นอาจจะเข้ามาเจอแล้วก็เข้ามาฟังมาเบิ่ง เพิ่นถามว่าคุณนะ ถ้า FC ยายบลจะบ่ว่าคุณนะคะเพิ่นจะมีแต่ว่ายายยายนะคะถ้า FC ตัวจริงของยายบลเพิ่นสิว่ายายแต่คอมเมนต์นี้เข้ามาว่า คุณ จะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นคนดี ถามมาแบบนี้นะคะยายบลก็เลยบอกว่า ก็นั่นน่ะสิ ก็เลยตอบเพิ่นว่าก็นั่นน่ะสิ ก็ไม่รู้ก็นั่นน่ะสิก็เลยว่าจั่งซี้เนาะเฮาจะไปตอบยาวไปก็สิอธิบายก็เสียเวลาเปล่าเพราะว่าเขาถามเขามาแบบนั้นแล้วเฮาสิไปตอบจั่งใดเฮาก็บ่ได้รู้นะคะ เฮาก็บ่ได้รู้แต่ว่าคันเขาบ่เป็นคนดีคุณบ่รู้ว่าเขาเป็นคนดี คุณคือสิคบคนคือสิอิหยังเขาก็สิมีคำต่อกันไปอีกต่อกลอนอีกยายบลก็เลย บ่อิหยังมากมายนะก็ตอบว่าก็นั่นน่ะสิ ก็บ่รู้ดอกนั่นล่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะมันหลายนาทีแล้วพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็อาจจะบ่สาระเท่าไหร่เนาะมันหลายเรื่องอยู่คันสิเว้ามันยาวพี่น้อง มันยาวนะคะก็เมื่อวานนี้ ไก่คำแนะนำกับน้องนะคะที่อยู่กรุงเทพเนาะเพิ่นเฮ็ด YouTube นะคะสำหรับเรื่อง YouTube นะคะยายบลก็มีคำแนะนำให้นะคะพี่น้องท้ายๆคลิปเนาะสิบอกนิดนึงนะคะผู้ใดอยากปรึกษาเนาะอยากปรึกษาหลายๆคนก็โทรเข้ามาปรึกษาหลายแล้วล่ะนะคะเรื่องเฮ็ด YouTube นี่ เฮ็ดไปแล้ว ผ่านกฎแล้วมีโฆษณาเข้าแต่ว่ารอพินบ่ได้นะคะก็เลยโทรเข้ามาแบบเพิ่นก็ใจร้อนเนาะก็คือแบบมันบ่สบายใจคือว่าแหละพี่น้องเฮาก็เห็นเงินอยู่ในช่องแล้วนะคะแต่บ่สามารถสิเอาออกมาได้บ่ได้ยืนยันบ่ได้ ได้พินนี่ล่ะมันก็เลยแบบว่าย้านบ่ได้เงิน บัดนี้เพิ่นก็เลยโทรมาถามยายบลก็แนะนำไปแล้วนะคะว่าให้ใจเย็นๆนะคะมันมีวิธีการเอาออกมาถึงจะไม่ได้พินพลาดการรับพินขอพินไป3ครั้งแล้วบ่ได้พินแต่มันก็ยังมีวิธีการที่จะเข้าไปกรอกยืนยันตัวตนนะคะใส่รหัสโน่นนี่นั่นให้เขาโอนเงินเข้ามานะคะยายบลก็ได้คำแนะนำน้องเขาไปเป็นการส่วนตัวแล้วนะคะถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องอยาก อาจจะถามเรื่อง YouTube ก็ได้นะคะไม่จำเป็นแต่ว่าจะแล้วเว้าเรื่องฝรั่งเฮาสิไปแทรกเรื่องอื่นบ่ได้ มันบ่ใช่ประเด็นบ่เป็นหยังนะคะบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากถามอีหยังถามได้นะคะจังมื้อวานนี้พี่อยู่เชียงรายนะคะเลาก็โทรมาเลาว่าเลาเหงาเลาอยู่ผู้เดียวนะคะเลาอยู่ผู้เดียวเลา อยากเฮ็ด YouTube แต่บ่รู้สิเริ่มต้นจั่งใดนะเพราะแฟนเลาไปอยู่ ไปอังกฤษนะคะแฟนเลาเป็นคนอังกฤษแล้วไปแล้วติดโควิดกลับมาบ่ได้เลาอยู่ผู้เดียวเลาก็เลยเหงาเลาก็โทรมาคุยนำแต่เมื่อวานนี่ก็ต้องขออภัยเลาหลายๆล่ะเพราะว่ายายบลเว้านำได้นิดนึงเนาะเพราะว่าอาการบ่ดีเมื่อวานอาการบ่ดีแล้วก็ยุ่งยากนำหลายๆอย่างญาติก็รถไปประสบอุบัติเหตุนำนะคะเมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็ขอบคุณนะคะไปหา ผู้ใหญ่ใจดีของยายบลนำนะคะยายบลดีใจซึ่งหลายๆนะคะเพิ่น คอมเมนต์เข้ามาให้พรยายบลนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เยอรมันนะคะ พี่ทั้งสองคนนะคะที่อยู่เยอรมันผู้ใหญ่ใจดีของยายบลนะคะที่โอนเงินมา เป็นก้อนใหญ่ๆที่มาเฮ็ดบุญเฮ็ดศพให้ผู้ใหญ่บิวอะนะคะเพิ่นก็ พยายาม ติดตามอยู่ให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆนะคะมื้อเช้านี่เพิ่นก็ เม้น มื้อวานนี่เนาะยายบลมาเปิดเห็นมื้อเช้านี่ก็คือเพิ่นเม้นเข้ามาให้กำลังใจให้พรยายบลนะคะว่าให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ให้ได้เจอรักแท้ไวๆเพิ่นยังติดตามให้กำลังใจอยู่ตลอดยายบลขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะขอให้พี่ทั้งสองนะคะก็จง อยู่เย็นเป็นสุขนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งนะคะโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนนะคะพี่ดูแลสุขภาพเด้อพี่เด้อนะคะฝากความคิดถึงหาพี่ใหญ่ด้วยนะคะฝากความคิดถึงหาพี่ใหญ่นำนะคะบ่เคยลืมแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ส่งความคิดฮอดคิดถึงความห่วงใยให้กับพี่น้องของเฮาสุผู้สุคนนะคะที่อยู่ต่างประเทศทั้งในประเทศทุกพื้นที่นะคะอยู่ทุกจังหวัดเลยทีเดียวไปทางสปป.ลาวเพื่อนบ้านของเฮานำเด้อพี่น้องเด้ออยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งช่วงนี้หน้าหนาวรักษาสุขภาพด้วยนะคะยายบลก็ขอบบุญขอบคุณบ่มีหยังมาตอบแทนนะคะแต่ละมื้อก็จะมาเว้า เม้ามอยเรื่อง ทั่วๆไปนี่แหละนะคะ มีสาระแน่บ่มีสาระนำก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อติดตามอัปเดตเรื่องราวชีวิตของยายบลไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะได้เป็นม้าดามนำเขาหรือจะได้เป็นหมาดำ <laughs> พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ